หลังคาเหล็กซีซีสตีลนะครับน้ำเงินธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ
เอาละครับคู่นี้มาดูว่า ทางรถถังอีสานนะครับต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ธงชัยระยะหลังสองไฟหลังนี่ก็น็อกมารวดนะครับเป็นมวยอันตรายนะครับศอกนี่คม แล้วก็หนักแรงด้วยกันทั้งคู่เลยครับมวยคู่นี้ใครพลาดนี่ก็มีสิทธิ์หล่นได้ครับ
นี่แหละครับในรุ่นนี้ในอดีตนะครับที่ผ่านๆมาในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยนะในอดีตก็ยอดมวยนะครับในประเทศไทยเลย สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ หรือแม้กระทั่งก้องธรณีอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นดอกไม้ป่าปอบงสว่าง สาม เอ นะครับทอรัตนเกียรติหรือแม้กระทั่ง ธงชัยต่อศิลาชัยนี่ยอดมวยทั้งสิ้นเลยนะครับในพิกัดนี้นะครับรถถังอีสานนี่สามไฟหลังนะครับชนะทอมมี่ทอยอดพุทธ แพ้เพชรมนตรีนะครับเพชรสุภานันท์แล้วก็มาชนะเพชรธรรมราชนะครับพิทักษ์ทางหลวงน้ำเงินธงชัยนุ้ยสี่มุมเมือง รายนี้ก็ในสามไฟหลังนะครับ รายนี้แพ้เพชรมนตรีนะครับเพชรสุภานันท์ชนะเหนือศิลาวรุชาแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะยอดธงชัยนะครับทีเด็ดเก้าเก้าในยกที่สองนะครับในยกที่สองแล้วก็ในอดีตก็จะเก่งเหมือนธงชัยต่อศิลาชัยหรือเปล่านะครับรถถังก็วันนี้นะครับรถถังอีสานด้วยนะครับ
ครับ ดูแม่ลายลำคูมวยสวยเลยครับอ่ะนี่ครับอยู่ในบรรยากาศของมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านในสาย เอ นะครับ ไฟแดงรถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซี ซี Steel ฝ่ายน้ำเงินธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองครับคู่นี้เพื่อความเหมาะสมไฟแดงต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์แล้วครับหนึ่งร้อยสิบเก้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
ครับสำหรับคู่นี้นี่อย่ากระพริบตานะครับอย่างที่บอกนะครับใครพลาดนี่หล่นได้เลยเป็นมวยที่ชกสนุกด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนสามท่านอารันุชกลางพงพัฒน์ว่องไวและปรวัตรแขกสินธรครับ
นี่เลยครับทุกคนยูมวยมันวันศุกร์นะครับต้องขอบคุณนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ที่หลักๆของเรานะครับประธานบริษัทพิทบีบ็อกซิ่งมาชั่นจำกัดนะครับเสียเนาแล้วก็โปรโมเตอร์โกอินเตอร์นะครับเสียตังคุณเปียรัตน์วชีระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยไทยที่ต้องยกให้เลยนะครับเสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์นะครับ
ครับนี่ครับฝ่ายแดงมีคุณบิ๊กมวยตู้ครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับรถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซี ซี สตีลนะครับเป็นผู้แทนของท่านผู้กองรันสารคามส่วนฝ่ายน้ำเงินครับธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองก็มีพี่นุ้ยสี่มุมเมืองเนี่ยแหละครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับสิทธิ์ลักษณ์ครับ เมื่อสักครู่นี้คู่ก่อนหน้านี้มาลัยทองโชว์ฟอร์มสวยไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูวันนี้ธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองจะโชว์ผลงานได้แจ่มแจ๋วเหมือนเพื่อนร่วมค่ายหรือเปล่า โอ้วันนี้บนเวที มีธงชัยสองท่านเลยครับ <laughs> กรรมการอาจารย์ธงชัยทองเสวตนักมวยฝ่ายน้ำเงินธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองผู้บรรยายได้ ล่างครับพี่ธงชัยมะลุลีมครับโอ้โหนี่หลายธงชัยเลยครับ
เอาละครับสามธงชัยเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ธงชัย
แคนนอนแคนนอน
จะผ่านได้หรือเปล่าครับ
สามเด้ง สามเด้งสามเด้งเอามาเริ่มยกหนึ่งนะครับ ไฟแดงนะครับรถถังอีสานน้ำเงินธงชัยเอามาชื่อธงชัยนี่อ่อนไม่ได้นะธงชัยนี่ต้องแกร่งทั่วแผ่นเลย ในอดีตนะครับต่อศิลาชัยนี่ตัวนิดเดียวอ่ะอย่างนี้รูปร่างแบบนี้แหละ นะไฟแดงรายนี้นะครับรถถังอีสานก็ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับรถถังอีสานนี่รถถังอยู่แล้วรูปร่างโครงสร้างดีเหลือเกินนี่แหละครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ให้ท่านได้ชมมวยมันๆอย่างนี้เอานี่นะครับสนามมวยนานาชาติรังสิตในสนามอำนวยเกตบำรุงนั่งดูเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดเอา ในเรื่องมวยสากลก็ต้องยกให้นะครับเสียตังค์นะครับคุณเปียรัตน์วชิระรัตนวงศ์ด้วยครับ
ครับอ่านี่ครับ ยกแรกของคู่สำคัญอีกหนึ่งคู่ครับรองคู่เอกของเราบรรยากาศของมวยรอบ ซี พี เอฟ เงินล้านในสาย เอ นะครับ นี่ไฟแดงสำหรับรถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซี ซี สตีลแม่เดิมนี่ชื่อแกเพชรเดินชนดาบลันสารคามแหละครับแต่ว่าได้รับการสนับสนุนจากเสี่ยเบียร์นะครับเสี่ยเบียร์ ธนพัฒน์ เสี่ยเบียร์ธนพัฒน์นะครับผู้บริหารระดับสูงของแสงทองบริษัท ซี ซี สตีล ที่มหาสารคามครับเข้ามาสนับสนุนมีอัดฉีดพิเศษโอ้โหมอบของบำรุงนี่ผ่านให้กับทางท่านผู้กองรันสารคามด้วยครับมาบอกว่าไฟนี้นี่เปรี้ยเต็มถังเลยครับสำหรับรถถังอีสานหลังคาเหล็ก ซี ซี Steel ครับมีเสี่ยเบียร์คุณธนพัฒน์นะครับผู้บริหารระดับสูงของแสงทองบริษัท ซี ซี Steel ของมหาสารคามมาสนับสนุนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็มาลูกศิษย์ของพี่นุ้ยสี่มุมเมืองแหละครับเปรี้ยทุกไฟเลยครับลูกศิษย์ของพี่นุ้ยสี่มุมเมือง
จับตาดูดีๆเลยนะครับคู่นี้นี่อาวุธมวยคล้ายกันนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงแล้วก็มีศอกสลับอันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับเดินขยับเข้าหาครับธงชัยแล้วก็เริ่มจะเจาะยางเจ็บๆให้เห็นเหมือนกันนะครับในช่วงต้นยก ดูว่ารถถังอีสานเองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับก็มีโต้หนักๆโต้คืนเหมือนกันครับ
อ้าวฝ่ายแดงนะครับรถถังอีสานน้ำเงินรายนี้ธงชัยเธอ ชื่อธงชัยไม่เก่งไม่ได้นะธงชัยต้องเก่งนะครับตอนศิลาชัยเนี่ยตัวนิดเดียวต่อยในรุ่นถึงแบนตัม หรือว่าซุปเปอร์แบนตัมเลยนะครับร้อยสิบหกสิบห้านี่ต่อยได้หมดธงชัยต่อศิลาชัยนะครับแต่มาดูธงชัยตัวนี้หนุยสี่มุมเมืองนะครับ ฝ่ายแดงก็คือรถถังอีสานอ้าวมาลุ้นกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าวขยับมาเรื่อยขยับมา นี่ต่อยไปแล้วต่อยไปหมัดหนึ่งนี่แหละครับต่อยไปหมัดหนึ่งมารูปร่างดีเหลือเกินตัวเมี่ยมเลยอ่ะปลายยกแล้วนะครับน้ำเงินธงชัยฝ่ายแดงรถถังอีสาน อย่าล้อเล่นอย่าเปิดอย่าเปิดคางนะอย่าเน่าซ้ายไป ธงชัยมันต้องต่อยแบบนี้นะครับใกล้ๆแรงๆหมดยกก่อนนะครับหมดยกที่หนึ่ง
ใช้ทาทำอาการปวดและอักเสบของข้อเอ็นและกล้ามเนื้อนอกจากนั้นครับแอนตาซินครับแอนตาซินยังมีรางวัลให้นะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยอุ้ยแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทมีแผลแตกอุ้ยมีแผลแตกแอนตาซินมอบให้เข็มละห้าร้อยบาทนะครับเพื่อเป็นสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้ต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นโดยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับแล้วก็ขอรีบแจ้งรางวัลจากคาทัศน์ก่อนครับน็อกภายในสามยกคาทัศน์มีรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ให้ครับคาทัศน์จะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายในสามยกนะครับคาทัศน์พร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศน์จัดให้ได้ไปต่อขอขอบพระคุณคาทัศน์ครับ
เริ่มจะเดินขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับรถถังอีสานขวากับขวาเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดทรงเดียวกันเลยนะครับคู่นี้ดูว่าชิงกันออกนะครับใครจำแม่นกว่าเท่านั้นแหละครับดูว่าธงชัยมาชกในเกมตั้งรับถอยบ้างครับปล่อยให้รถถังอีสานนั้นค่อยๆขยับเข้าไปอาวุธออกแต่ละดอกก็หนักแรงด้วยกันทั้งคู่แหละครับ
นี่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพเอาซ้ายมาให้น้ำเงินธงชัยชื่อธงชัยอย่าไม่เก่งนะต้องเก่งต้องเก่งเอาฝ่ายแดงรถถังอีสานมุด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 เข้าไป กาดไม่ตกกาดไม่ตกเอารถถังแดงเอาขาไปทีหนึ่งธงชัยเอาล่อขาคืนขยับมาโอ้โห หนุมานทำท่าจะเหินจะเหินยังไม่เหินนี่เลยครับ
อาจารย์ธงชัยแก่มาก่อนครับ อ่า ดูครับคู่นี้แหมประเภทเกียร์ถอยไม่มีด้วยกันทั้งคู่ครับมาเดินเบียดเดินติดไปก่อนรถถังอีสาน ธงชัยนี่ครับแบบนี่ฟันล่างไปโอ้โหหมัดไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูครับคู่นี้เชื่อว่าอาจจะนะครับอาจจะจบจบสั้นครับพี่อาลี
โอ้โหก็เล่นแรงๆด้วยกันทั้งคู่แหละครับปล่อยขยับเข้าไปแล้วนะครับรถถังอีสานมีเตะขาต่อยหมัดธงชัยก็มีหมัดขวานี่คอยบวกแล้วก็ลูกเตะเจาะยางก็แรงด้วยกันทั้งคู่ดูนะครับจังหวะใครจะโดนของใครนี่นะครับโอ้โหต่อยหมัดแล้วก็มีตีนซ้ายหน้าก็แม่นด้วยนะครับธงชัยรถถังอีสานจะประมาทไม่ได้กาตกไม่ได้เลยครับ
เอา ตื้อไปเรื่อยรถถังอีสานนะครับน้ำเงินธงชัยธงชัยลีลาเยอะลีลาเยอะเอารถถังหน้าอย่าลอยนะโอ้โห ลูกนี้นะครับโอ้โห กรรมการพุ่งหอกนะครับแทงโอ้ยดอกหนึ่งแม่รถถังอีสานเบี่ยงมาเบี่ยงมาปลายยกโอ้ต่อยแบบ ไอ้พลาดเลยนะครับโอ้โหธงชัยเอา เอาขยับมาเรื่อยรถถังต้องติดตลอดนะครับแม่แต่ว่า อาวุธจะเยอะนะครับรายนี้ธงชัยเอาติดไปหมดยกที่สองครับ
โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ห้าดาวชิคเก้นแลบครับอ่าช่วงนี้ราคาพิเศษเลยครับปกติหกสิบบาทแต่ว่าช่วงเดือนกันยายนนี้ครับลดพิเศษเหลือสามสิบเก้าบาทนะครับที่ซุ้มห้าดาวทุกสาขาเลยครับขอบคุณปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ ครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยขอบคุณน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับ
โอ้โหยกที่สามปล่อยตัวออกมานี่เล่นกันเจ็บๆเลยนะครับโดยเฉพาะวงในดูรถถังอีสานพยายามจะขึ้นบนนะครับแล้วก็ กดลงมานะครับแต่ว่าไม่ยอมเลยครับธงชัยพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงยัดไส้โต้คืนเหมือนกันต่างฝ่ายต่างโดนเจ็บๆนะครับมาถึงตอนนี้โอ้โหดูนะครับอาวุธที่ออกทั้งเข่าทั้งหมัดทั้งแข้งนี่เรียกว่าเน้นทุกดอกครับ
เอาเดินตลอดนะครับรถถังอีสานน้ำเงินธงชัยโอ้โหวางตีนดีเหลือเกิน นี่นะครับแม่ นี่ โอ้โหโจ๊กนครสวรรค์ดูรายการนี้เอาชูชีพอุทัยทัพอาสาขาดไม่ได้เอาลุ้นเลย นี่แหละครับนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เอาขวาไปน้ำเงินแม่โอ้อาวุธแกเยอะจริงๆนะครับธงชัยรถถังอีสานต้องบู๊อย่างเดียวอ่ะโอ้โหโดนอีกแล้วอ้าวมีเฮมีฮาแกต่อยแบบมีเชิงเลยนะครับเอาเอามาขวาหลบหมัดหลบหมัดตีไปคลองแล้วรถรถถังรถถังมาแล้วรถถังมาแล้วโดนเทกระจาดล้มไปอยู่ล่าง
อ้าวแม่ใครเอาขวดอยู่ดีๆโอ้โดนกระตุกล้มไปเลยไม่เป็นไรครับเนี่ยครับโอ้โหดูครับธงชัยมารถถังอีสานมาคู่นี้ถูกอกถูกใจแฟนๆที่ชอบความรุนแรงโอ้โหดูครับรถถังอีสานโอ้โหบวกบวกแลกกันบวกแลกกันรถถังอีสานธงชัยโอ้โหดูครับหมัดกับเข่าในในในเสียบยัดเสียบไอ้ รถถังอีสานไอ้เขย่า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 ธงชัยรอจะพลิกเหลี่ยมอยู่ครับ
โอ้โหแข็งแรงจริงๆนะครับรถถังอีสานพยายามจะชนแล้วก็เบียดขึ้นบนปล้ำในนะครับมาดูว่าจะทำอย่างไรนะครับธงชัยโดนเบียดติดๆแบบนี้อาวุธก็ออกต่อเนื่องนะครับออกได้แรงเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดแต่ว่าวงในนี่จังหวะการจับนี่โอ้โหดูว่า รถถังอีสานนี่ดีกว่าแต่มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกแล้วครับ
แม่โอ้โห แม่เขาล้มแบบนี้ไม่มีแท็กติกว่างั้นเถอะเอ้าล้มด้วยความบริสุทธิ์เอ้าซ้ายไปน้ำเงินนะครับเอ้าธงชัยรถถังอีสานบูอย่างเดียวมามาสิครับมาสิมาสิในตีแล้วเอ้าล็อกไว้เอ้าไม่เอาลูกนี้พันขานะ โอ้ อยู่ที่กึ่งของกรรมการนะครับอยู่ที่กึ่งเอาหมดยกพอดีนะครับโอ้โหอีกนิดเดียวนี่หมดยกก่อน
ครับอ่าไม่ว่าจะออกรถใหม่ไปโอ้โอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้
ไปเลยอ่ะมัวแต่โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกทีนึงยกสี่เลยโอ้โหรถถังอีสานนะครับหลังคาเหล็กซีซีสตีนนะครับโอ้โหแค่ยกสี่ต้นยก ชนะธงชัยนุ้ยสี่มุมเมืองมายังโอ้โหเดี๋ยวดูอีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งน้องบอลนะ
ครับ
ต้องดูอีกทีหนึ่ง แม่มันโอ้โหนี่แหละครับเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยอ่ะ
อ่า
โอ้ ยกสี่นะครับเอามาดูภาพช้านะครับปึ๊บ ปังนี่เลยครับโอ้โหนี่พระรามจองถนนเลยนะครับหมัดขวาหมัดเดียวหมัดนี้ไม่เหลียวแลเลยอ่ะ
โอ้โฮ ครับ
โอ้โหเต็มกระโดงคางเลยปังเข้าไปนี่แหละโอ้โหนี่ฐานไปเลยอ่ะเรียบร้อยยกสี่เลย ปังอีกหมัดหนึ่งนะครับทำท่ายานี่แหละครับลูกนี้โอ้โห